ตะดาว ดวงชะตานะครับประจำวันนี้นะครับมีดังนี้นะครับ อาจารย์จะมีไพ่ให้เลือกอยู่ประมาณ3ชุดนะครับระหว่างชุดที่1ครับแล้วก็ที่2นะครับแล้วก็ที่3นะครับจะเลือกไพ่ชุดไหนดีครับ1 2หรือ3ดีครับติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก พอเสร็จแล้วก็เลือกไพ่ได้เลยนะครับสำหรับดวงชะตานะครับประจำวันนี้ของคนที่เลือกไพ่ที่1นะครับเป็นยังไงบ้างครับโดยรวมใช่ไหม มันก็มีอะไรที่ drop ไปเยอะนิดนึงนะครับแต่ถ้าอยากให้ดวงด้านดีขึ้นนะครับอย่างแรกคุณต้องบริหารเสน่ห์คุณให้เป็นครับ แล้วก็ศีลห้าบริสุทธิ์แล้วขยันนิดนึงรับรองจะปังมากอยู่เหมือนกันนะครับมาที่ดวงชะตานะครับประจำวันนี้ของที่เลือกไพ่ที่2มานะครับเป็นยังไงบ้างครับโดยรวมใช่ไหม มันก็มีอะไรที่ปังพอตัวอยู่เหมือนกันนะครับแต่ถ้าอยากให้ดวงด้านดีขึ้นนะครับอย่างแรกคุณต้องรอบคอบหน่อยกล้าลุยตรงหน่อยนิดนึง รักอะไรเห็นคุณค่านิดนึงครับตัวเองนิดนึงแล้วจะปังโคตรมากสุดๆไปเลยนะจ๊ะตัวเองค่ะนะคะ มาที่ดวงชะตานะครับประจำวันนี้ของคนที่เลือก ไพ่ ชุดที่3ด้วยนะครับ โดยรวมเป็นยังไงบ้างครับที่3นะโดยรวมก็ปังมากพอตัวอยู่เหมือนกันนะครับ ขอเพียงแค่คุณใช้จิตในเป้านิดนึงซื่อสัตย์ต่อเป้าหมายหน่อยจิตใจฟูภาพลักษณ์ดีนิดนึงรับรอง ปังมากๆอย่างแน่นอนนะจ๊ะตัวเองค่ะนะคะ ก็ข้อมูลก็จะมีปานี้นะครับแต่จะมียกชุดไพ่นะครับระหว่างชุดที่1 2 3ในสุดนะครับจะขออนุญาตตีไปที่ชุดที่2ในสุดนะครับเพราะอัตราไพ่เปอร์เซ็นต์ดีมีเยอะกว่าชุดอื่นนะคะ ก็ข้อมูลก็จะมีปานี้นะครับและถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าหัวใจนะครับกดแชร์กดคอมเมนต์กดลงรายการโปรดกดเปย์ขวาใจด้วยนะครับและใครยังไม่ได้กดติดตามจากก็รบกวนกดติดตามจากสักนิดนึงแล้วกันนะครับก็ประมาณนี้ครับเดี๋ยวละครับผมอาจารย์จีรพัชน์จิรหมอดูที่นี่ สวัสดีครับ